สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาชมแปลงที่ดินสวยๆนะครับ แปลงที่ดินนี้ด้านหลังติดเลคน้ำนะครับ เป็นบึงน้ำใหญ่เลยนะครับ สวยงามมาก เป็นน้ำสาธารณะด้านหลังด้านหน้าเราก็จะเป็นที่ดินนะครับนี่ครับเป็นที่ดินจัดสรรเก่านะครับ ด้านหลังก็จะเป็นบึง นี่ครับ เป็นเนื้อที่ติดเลคนะครับ ด้านหลังก็จะมีลำรางน้ำเลยนะครับ สวยงามมาก ท้ายแปลงก็จะเป็นคลองขุดนะครับเนี่ยคลองระบายน้ำไปที่คลอง11ครับ แปลงที่ดินเราก็จะเข้ามาทางซอยเริ่มฤดีครับ เข้ามาครับนี่ครับซอยที่เริ่มฤดีก็เป็นถนนหินคุกเข้ามาครับ เข้ามาประมาณ 200 เมตรครับถึงแปลงที่ดินครับแปลงที่ดินที่จะเห็นนะครับเป็นธงสีชมพูครับนี่ครับ ธงสีชมพูธงสีฟ้าครับเป็นถนนที่จัดสรรเก่านะครับ ถนนจัดสรรเนื้อที่ มีทั้งหมด 3 ขนาดครับ 90 ตารางวา แล้วก็ 300 ตารางวา และ 180 ตารางวาครับเราเปิดขายอยู่ที่ตารางวาละ 4,000 บาททุกแปลงนะครับ นี่ครับเริ่มต้นอยู่ที่ 360,000 บาทนะครับ 90 ตารางวานี่ครับสวยงามมาก ทางเข้าแปลงที่ดินก็ถนนหน้ากว้างถึง 8 เมตรนะครับ ด้านข้างก็จะเป็น ท่อระบายน้ำด้วยนะครับ เพราะเป็นที่ดินจัดสรรเก่านะครับ ไฟเสาไฟฟ้าถึงท้ายแปลงครับ ถนนก็ทะลุไปถึงคลองระพีพัฒน์ครับ ข้างหน้า ทางเข้าก็จะเป็นร้านอาหารร้านขายร้านค้าร้านเบียร์วุ้นนะครับ ทางเข้ามาจะเป็นถนนคอนกรีตนะครับ เข้ามาถึงครึ่งทางก็จะเป็นถนน ลูกรังนะครับ หรือหินคุกครับ ตรงนี้ก็เดือน ตุลาก็ทางอบตก็จะได้ทำถนน คอนกรีตแล้วนะครับ ได้งบประมาณมาแล้วนะครับ ที่เป็นหินคุกครับท้ายแปลง นี่ครับบรรยากาศริมเลคนะครับด้านท้ายแปลงครับ เนื้อที่ทั้งหมด 300 ตารางวาครับท้ายแปลงตรงที่ติดเลคนะครับนี่ครับ สวยงามมากครับ นี่ เราเปิดขายเพียงตารางวาละ 4,000 บาทนะครับ 300 ตารางวาก็ตกอยู่ที่1.2 ล้านครับ ราคาก็สามารถเข้ามาคุยได้ครับต่อรองโฉนดพร้อมโอนทุกแปลงนะครับ ค่าใช้จ่ายนะกรมที่ดินทางผู้ขายออกให้หมดนะครับ คุณลูกค้าสนใจติดต่อผมมานะครับอาร์ตครับ 0891584880 นะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ